โอเคโอเค
โอเค มาแล้ว ผมว่าช็อตนี้ต้องเอาไปตัดลง TikTok นะ
เออช็อตไหนช็อตที่เขาว้ามาเหรอ หรือว่าช็อตที่ระบาดกัน
ช็อต เอ้าเขา warp มาเหรอ
เขาว้ามาตอนนั้นอะ
โอเคชัดเลย
ฉันเลยแบบว่าตกใจมากตอนแรกคิดอยู่เอ๊ะหัวอะไรมัน สีน้ำตาลน้ำตาลเหรอคิดอยู่เราก็ไม่ได้หัวสีน้ำตาลนี่หว่าใครวะ
โอเคชัดเลยถ้าแบบนั้น โอเคชัดเลย เชิญมาหน่อยได้ไหม
จำ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
อะไรอะไร
ไม่ต้องแล้ว
เอ้ยอืม อ่ะเขาเหรอ เขาเข้ามาอยู่ไหนเนี่ย เอาเขาอันนี้เข้ามาหรือยังเนี่ย
ยังเชิญมาหน่อย <laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
กดเข้าเองไม่ได้
อ่ะ ใช่ละ เห็นไหม
เห็นเห็นแป๊บนึง รู้สึกว่าเน็ตเน็ตกากเน็ตใครกากเน็ตผมหรือเน็ตโทรศัพท์อีกเครื่อง
แบบหลังจากที่เขาลาใช่ไหมคุณจู่ๆอ่ะ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
เข้าได้เข้าได้ อะไรคุณคุณพูดอะไรเนี่ยคุณพูดไม่จบ เน็ตใครไม่ดีวะไอ้เหี้ยเน็ตกูหรือเน็ตเขา
เขา เขาเล่าต่อได้ไหมตะกี้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยที่เรา คุณลืม คุณเลยนี่คุณลืมชื่ออ่ะลืมลืมเขาอ่ะ
เออใช่
จำได้ไหม
จะจำได้จำได้ทำไม
อันนั้น แบบหลังเราจากเราลาใช่ไหม
อ่ะ
เขาอ่ะก็ทักมาอยู่ไหนผมโดนทิ้งทำไงดีอ่ะ
มันไม่ได้แล้วคุณเราลาแล้ว
ใช่เขาเขาล้านอ่ะเขาล้านอ่ะเขาล้านอ่ะ <laughs> เขาลงไปแล้ว
คุณเดี๋ยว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 คุณคุณอยู่ไหนรอผมด้วยผมกำลังออกไป
ไม่เป็นไรเขาทีพีคุณน้าก็ได้เนี่ยมาละ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ F
เขาซ่อนแอบอยู่
F F C ตามผมด้วยโอ้ my god ผมกลัวมากเลยเขามาขอลายเซ็นผมน่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อยากมีบ้างจังเลยอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
อิจฉาอะ
นี่ผมนี่คุณกะฆ่าผมใช่ไหมคุณกะฆ่าผมใช่ไหม
อะไรอ่ะ ฆ่าอะไร
ผมอยู่หนี
ฉันจะฆ่าอะไรเธออ่ะ
ผมอยู่หนี
อ้าวอยู่ไหน
ผมอยู่หนีอยู่หนี อันนี้กวนนะ
เขาก็เห็นว่าคุณอยู่หน้าเขาเลยเนี่ย อันนี้คุณเป็นอะไรคุณค้างเหรอ
ผมยูหนี เนี่ย ผมอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
ฮะ
ข้างหลัง
เขาก็เห็นว่าคุณอยู่ด้านหน้าเขาอะ
ไม่
เขามองหน้าคุณอยู่อะ
เนี่ย
อะไรอะ
เนี่ยผม
อะไรอะ
อ้าวผมค้างเหรอ อ้าวเดี๋ยวผมกระโดดไปตายแป๊บจิกกระดูด
เขาเห็นว่าคุณ อ้าวของจะไม่หายเหรอ
ก็ปรับแล้วไม่ใช่เหรอ
เออว่ะคุณปรับนะ
คุณ
เออใช่คุณปรับแล้วเขาลืมคนลืม
ผมว่าผมนะผมผมผมว่าผมบักจริงๆแหละคุณ ผมลงลาวาหัวใจ หัวใจไม่ลด
คุณออกไปแล้ว
ใช่ใช่ผมออกอยู่ ผมดีไหมแป๊บนึง
โคนโหดอะบอก
คุณเลนว่ายังไง คุณเลนว่าไง
มามาเขารอคุณกลับมาอยู่
คุณเลนว่าไงบ้าง เชื่อหน่อย ควาน
ว่าเขาลาเขาก็ไม่ตอบอะไรเลย เขาจะเล่นโลอยู่แหละ
เชิญหน่อย
เราขอโทษแต่ ต้องทำแป๊บนึง ขึ้นปะ
ขึ้นขึ้นขึ้น โห
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นครับ
โอเค เนี่ยคุณจิกาอยู่นี่
พรุ่งนี้น่าจะได้เล่นหรือเปล่า
ไม่มั่นใจอ่ะไม่เลยเหรอ
แต่วันโลมันมีวันเสาร์ไหมอุ้ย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  ป้าผมไปไหนอ๋อ
นี่นี่นี่อยู่ด้วยกันเนี่ยในครั้งนี้เขาใส่ของทองมาแล้วไงมันเลยไม่ทำลายเขา เอฟ ซี ไม่ทำลายเขานะเว้ยวันเนี้ย วันนี้ปลอดภัย ชิงทอง
เอา ทำไมเป็นงี้อ่ะ ผมน้อยใจนะ เออคุณมีไม้ไหม เออทำตู้ครับให้หน่อย
เอ่อในตัวไม่มีไม้เลยอ่ะมีแต่ไม้หน้าสาม
ชิกระดูด
ไม่มีไม้
ชิกระดูดเลยคุณ
ทำไม
ช่วยเสกมาให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ได้แป๊บนึงนะ ฉันฉันลองทำอะไรบางอย่างก่อน
เนี่ย คือแบบว่า
อึ๊บ
เอฟ ซี เขาแบบ
นั่นละ เอ่อทุบทุบต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะนี่นี่หันหลังมาก่อนอ่ะ คุณ เอฟ ซี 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 อยู่ที่เขา เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ เอฟ ซี เดี๋ยวทำร้าย
ว่าทำไม เอฟ ซี ไอเนี่ย เอฟ ซี ไอนี่
คุณต้องแบบว่าใส่แบบเกาะสักสักส่วนหนึ่งอะเป็นทองมันจะไม่ติดที่เรา
ผมมี ผมมีทอง
เพิ่งไปศึกษาความรู้มา นี่มันขี่ไงอะ แต่สักส่วนหนึ่งอ่ะคุณมันจะไม่ตีเรามาแหละเฮ้ยอ้าวขอโทษ เออไปแปะมันอันนี้จะตีอ๋อไอไอนี่มันตีนี่หว่าไอไอสุดสัตว์โอ้โหไปทั้งตัวเลยเหรอคุณคุณระวัง ไอนี่มันตีแต่ไอพวกสีเขียวมันไม่ตีเฮ้ยทำไมมันมันเล็งฉันวะ
มันมัน มันตีอุ้ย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 
หรือว่า ไอไอหมูใหญ่มันตี
ไอ้ คุ ยทำอะไรเนี่ย คุณไปทำอะไรมัน คุณไปล่อมันใช่ไหม คุณคุณลัง
ไม่ใช่
อันนี้นี่เดี๋ยวผมตีให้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 เดี๋ยวอุ้ยคุยคุยคุยนี่ไง
เร็ว เฮ้ยผมทำไรผมเสร็จแล้วโอ้โหมีเนื้อด้วย ไอ้คุณโอ้โหสวยสวยทั้งตัวเลย เอฟซีไม่ตีเราแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาวฟูพี่สาวชื่ออะไรล่ะครับ
เอฟซีนะ ว้า
เฮ้ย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 พี่สาวพี่สาวตอบผมได้ไง ผมไม่ยอม คุณอยู่ไหน
อุ้ย เขาเขาเขากำลังแลก
เออ คุณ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 ช่วยด้วยผมจะตายคุณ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 เฮลมีพิษคุณคุณ
ใช่ไงใช่ไงใช่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
เออว่ะเขามี เบลเออเลือดเพิ่มไหม
โอ้ขอบคุณขอบคุณมาก ขึ้นขึ้นขึ้น thank you thank you
หนึ่งแรกแรกของ
ไม่รักก็อย่ามาหลอกกันเนาะคุณเนาะ
ฮะ
ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเลย เพลงน่ะ ไม่มีอะไรหรอก
อ้าวหาย
อะไรอ่ะ
เออไม่ไม่เขาเขาแลกอุ้ยอีนี่อีกแล้ว
คุณเขา
นางหมูยักษ์
เขาเขาจะเอาอันนี้ เขาจะเอาอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ให้มัน
เอาอะไร
เอา ทองทอง คนไหนเอาได้บ้างอ่ะเอาเว้ยอุ้ยคุณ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 
ยาว
เนี่ยเนี่ยเอาให้อีนี่ได้ไหมอีกระเทยเน่าเนี่ย
ได้ได้ แก้วทองแบบของฉันไปทุกอย่างเลยเหรอเสียใจนะเนี่ย
มึงคิดนานเร็วๆ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงก่อน มึงคิดเนี่ยถ้ามึงเอาของให้กู มึงกู มันเอาอะไรให้อ่ะ มันเอาหนังควายหน่อควายให้ มันเอาเก็บไม่ได้
มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งก่อน อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเข้าตัวผมเต็มไปหมดเลย
ของกากาคือเกลือวะอ้าวคุณเขาเขาเสกไอ้นี่มาแล้วเอาไหม ข้าวทอง โอ้ของกากาอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลยคุณตัวนี้ของเต็มหมดแล้วไม่มีอะไรนั่นแล้ว
เออทิ้งด้วยอะไรก็รู้เต็มตัวมันอ่ะเอออันนี้ออกไปอันนี้ฉันไม่เอาฉันฉันก็ไม่เอาแกเหมือนกันเออ
ไม่ไหวของเยอะ ของเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว
ค่ะ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยว
ไอ้ลองจะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ควายควายเออคนนี้ก็ได้มึงหลายเรื่องจังวะ
มาแล้ว
ไอ้ยี่ต่อกู อ่า เตรียมเลยนะอ๋อมันหนีเขา ควายมาเอาสีสัตว์ เดี๋ยวเรียกมากไงพวกมึงอ่ะเรียกมาก
ใจเย็น
เอาไปมันมีสองตัวแป๊บนึง
ใจเย็นเย็น
คุย มาเอาของมาเร็วๆพิจารณาเอา พิจารณามาค่ะ ไม่นานจัง มันพิจารณานานอ่ะ หรือเน็ตเขาไม่ดีลองขยับให้หน่อย
ขยับอะไรอ่ะ
เธอขยับอ่ะ
อ้าวคุณหลุดไปแล้วน่าจะเน็ตไม่ดี
เออ โอเคเข้าใจ
ไม่ไม่คุณหลุดไปแล้ว
อะไรนะ กูแค้น เชิญมาหน่อย โอ้ my god เลย เสียงพัดลมผมเข้าไหม
ไม่เข้าไหม
โอเคเชิญเชิญมาหน่อย ไม่ใช่ผมกดเข้าไปเองนะเนี่ย
เพชรทั้งตัวคุณ ใส่ได้ไงวะ
โอเคกำลังเข้าไปเด้อ อืมเข้านานอ่ะ คุณ คุณ ผมรู้สึกว่าเน็ต ผมปิงแล้วเปล่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยโอ๊ยน้อย เฮียมีได้ยินผมไหม ผมว่าเน็ตผมมีปัญหาอ๋อเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อะไรไปไหน
หน่อยเซิร์ฟเวอร์ดีเนาะคน โย่ น่าจะเน็ตไม่ดีนะ เน็ตเขาน่าจะไม่ดีอ่ะ น่าจะต้องได้เลิกไลฟ์แล้วทุกคนเน็ตเขาไม่ดี เน็ตเขาไม่ดีเขาจะเลิกไลฟ์แล้วนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนเขาจะไปแล้ว บ๊ายบายนะเน็ตเขาไม่ดีเลยไปแล้ว